สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ อันนี้เป็น Special อี พี นะครับสำหรับคนที่มีหุ้น OR นะครับ เออ คนที่มีตั้งแต่ ไอ พี โอ คงไม่เท่าไหร่เนาะ อยู่ที่ แบบราคาปิดอยู่ที่ สามสิบสองจุดเจ็ดห้า คงไม่เป็นไรนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าเพิ่งมาซื้อตอน สามสิบหก บาท สามสิบห้า บาทนี่ทำยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิแคะกันนะ ก็ ถ้าดูใน Time Frame Day นะ ก็ยังเป็น เอช เอ สีเขียวอยู่ นั่นหมายความว่าอะไรก็ยังถือต่อไปได้นะครับ แต่ ถ้าดูเป็นแท่ง Candle แล้วเนี่ย เออ มันเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ก็ดูไม่ค่อยดีนะ นะครับ เปิด High ปิด Low นะครับ เกือบ Low ด้วยนะ ก็ดูไม่ค่อยดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำการ อ่านกราฟเทคนิคให้ฟังแล้วกันเนาะ เออ นะครับ เพื่อเป็น guideline แล้วกันสำหรับเพื่อนๆที่ลงทุนนะครับ ก็โอเค ก่อนที่จะทำการใดๆเราก็มาดูแนวรับแนวต้านกันก่อนเนาะ ก็ตีเข้าไปครับ อ่า แนวต้านสูงสุดอยู่ตรงนี้ โลก่อนหน้า แล้วก็ตัวโลต่ำสุดนะครับ ดู time frame หนึ่งชั่วโมง อ่า หนึ่งชั่วโมงเราก็จะเห็นว่า ตัวนี้เป็น high ก่อนหน้า ก็เป็นแนวต้านเนาะ แล้วก็จะมี ตรง ตรงนี้ นะ อืม แล้วก็มีตรงนี้มาอีกนะครับ time frame สามสิบ นาที time frame สามสิบ นาทีก็ครบแล้วล่ะเนาะ อ่า ดูสัก สิบห้าซิ เราต้องดูหลายๆ time frame นะครับ อืม โอเค เรามาดูว่าเขาขึ้นจบหรือยังนะครับ ขึ้นจบหรือยัง นี่นะครับ เขาชนแนวฟิโบนะครับ ที่ให้ไปตอนนั้นนะ ที่บอกว่า เอ่อ ให้ระวังนะครับ เพราะว่าแนว สามสิบห้า บาทมันเป็นแนวต้านนะครับ ของฟิโบนัชชีนะ ที่แนว สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เมื่อชนนะครับ แนวต้านก็คือว่า ชน แล้วมันจะโดนตบนะครับ ขึ้นไปชน แล้วมันจะโดนตบนะ โอเค คราวนี้นั่นหมายความว่าอะไร คือเป็นการยืนยันว่าเฮ้ยมันขึ้นจบแล้ว มันจะมีการพักฐานนะครับ มีการพักฐานเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะ ดูว่ามันจะย่อลงมาเท่าไหร่นะครับ เราก็ มาดูกันตรงนี้ จึ๊บ ปกติการย่อนะครับ เขาจะย่อลงที่ แนว ยี่สิบสามจุดหก นะครับ ถ้าผ่าน ยี่สิบสามจุดหก ไปได้ก็จะมาที่ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ สามสิบแปดจุดสอง ในการย่อเนี่ย ย่อได้สูงสุด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ เออ นะ เจ็ดสิบแปดจุดหก ถึงนี่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากเขาจะเด้งตอนที่มาถึงแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อนนะ อ่า ผมก็ตีให้หมดเลยนะ อืม เดี๋ยวทำเป็นแนวหลับตาซื้อให้นะครับ ถ้าลงมาแถวนี้ก็ต้องมีของนะ เออ ต้องมีของนะครับ แนว ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์หรือ แนวนี้ แนว เจ็ดสิบแปดจุดหก ก็คือแนว ยี่สิบห้าจุดสองห้า นะครับ ถ้าลงมาแถวนี้นะ โซนนี้ก็ต้องหลับตาซื้อนะครับ <laughs> เออ นะ ก็เบื้องต้นเนี่ยอย่าให้หลุดตรงนี้แล้วกันนะครับ อย่าให้หลุดตรงนี้ สามสิบเอ็ด บาทนะ สำหรับตัว OR นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถ้าเขียนเป็น Spider Wave มามันก็แบบนี้ อืม อ่ะ โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ก่อนคือว่าตอนนี้เนี่ยเขาย่ออยู่นะครับ เขาย่ออยู่นะ เขาก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นแหละ แต่ว่าย่อนะครับ ใน time frame สิบห้า นาทีนะ ซึ่งมีโอกาสย่อลงมานะครับ มีแนวรับอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ ถ้าหลุด สามสิบสอง เนี่ย เขาจะลงมาทดสอบที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งแนว สามสิบเอ็ด เนี่ย แนว สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย ก็เป็นแนวเด้งนั่นแหละนะครับ ก็มีโอกาสเด้งนะ ก็มีโอกาสเด้งนะครับ อาจจะมีคนเข้ามาเก็บช่วงนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แถว สามสิบเอ็ด บาทนะครับ แต่ว่าถ้า สามสิบเอ็ด บาทรับไม่อยู่ก็ ยี่ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสองห้า นะ มีโอกาสลงมานะครับ แต่ถ้าเขาลงมาแถวแนว ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ย เราต้องหลับตาซื้อนะครับ <laughs> หลับตาซื้อก่อนเลยนะ เออ นะครับ อาจจะแบ่งซื้อนะ แนว ยี่สิบเจ็ด บาท ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เนี่ย อาจจะซื้อสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่อยากจะซื้อเขานะครับ แต่ว่าถ้าลงมาแถวแนว ยี่สิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์นี้ต้อง ใส่เข้าไปเลยนะครับ เออ ใส่เข้าไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะครับ ที่ว่าจะซื้อเขานะ เออ นะครับ ที่ว่าจะซื้อเขานะ เพราะว่าแนว หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก เนี่ยเป็นแนวเด้งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ OR นะครับ คนที่ ซื้อตั้งแต่ ไอ พี โอ คงไม่เป็นไร แต่ว่าคนที่ติด นะครับ ตั้งแต่ สามสิบห้า บาท สามสิบหก บาทเนี่ย ก็ระมัดระวังนะครับ อย่าให้หลุดแนว สามสิบสอง บาทเนาะ อย่าให้หลุดแนว สามสิบสอง บาทนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้นะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ